สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้ขอเสนออาหารจานเด็ด อาหารชั้นสูงของคนอีสานนะครับ ภาษาอีสานจะเรียกว่าแมงแคง ภาษากลางเรียกแมงอะไรผมไม่รู้ แมงแคงมีหลายประมีหลายสีนะครับ อันนี้ตัวอ่อนมาก อันนี้ตัวกลางๆ อันนี้ตัว super big นะครับ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมีคนชิมให้ดูอ่าชิมดูซิ
อืม ไม่ต้องถ่าย
ชิม
ไม่ต้องถ่ายแม่นะ
ก็ไม่ถ่ายถ่ายแค่มือแหละ
อ่า
อร่อยมาก
อร่อยกินอีก อันนี้เป็นแมงแคง ส่วนผมไม่กินผมกลัวมัน กลัวมันหมด อ่าอันนี้แมงแคงนะครับ ต่อไปเป็นป่นแมงแคง อันนี้ อันนี้เดี๋ยวศึกษาที่ไทยเบิงด้วย
อืม ถ่ายคนคนตุ้ยอืม
อ่า
ให้เห็นสิ
อืม
เคยเห็นแล้ว
อืม อ่ะ ใส่ปาก ให้เห็นใส่ปาก
อืมรสชาติก็เหมือนแมงดาชื่อๆนะครับ
ไม่เห็น
แต่ก็ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่ กลัวมันหมด เอากินแค่นี้แหละ
จริงๆพวกไม่อยาก
อ่าหากินได้ที่ไหน หากินได้ตามต้นไม้นะครับ มันจะอยู่ตามต้นลิ้นจี่กับลำไยวันนี้ตัดต้นลิ้นจี่กับลำไยก็เลยได้ซุปเปอร์แมงแคง
อาการค่ะ
นะครับ
ส่งไปเถอะไม่ยาตัวนึงเบิ่งแม่
อืมอ่ะพอแค่นี้แหละ